สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมหุ้นนิเคอิครับ วันนี้นิเคอิเช้าวันที่ ยี่สิบ ครับ วันนี้หุ้นเปิดลบครับ มีเวลาก็เข้ามานั่งทำคลิปครับ บางรอบก็อาจจะไม่ได้ให้เสียงนะครับ เวลาเปิดในกลุ่มครับ ตามนี้ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อรับแนวทางแต่ละหุ้นแต่ละวัน ผลเมื่อวานก็ มีบางหุ้นที่หลุดมีบางหุ้นที่เข้าครับ หุ้นก็ไม่ค่อยดีนะครับ หุ้นเอเชียนี่เป็นเหมือนกันหมดเลย นะครับ ไปดีเอาหุ้นเยอรมัน กับหุ้น ดาวโจนส์เมื่อคืนนะครับ มาดูวันนี้ จะออกมาแนวไหนครับสำหรับนิเคอิ ช่องทางติดตามครับ ฝากช่องทางติดตามนะครับ ตัวเปิดในเช้านี้ครับ ศูนย์หกหก ครับ หกสาม วันนี้หุ้นเปิดลบ ตอนแรกกันลบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ดิ่งลงไปที่ สามร้อย แล้วครับ จะดิ่งลงไปอีกไหมนะครับ ดูกันยาวๆ ตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้เอาตัวเปิดมาคำนวณครับ คำนวณได้ตามนี้ครับ หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าแปด ฝั่งหนึ่งอยู่ต่ำ ฝั่งหนึ่งอยู่สูงเลย <laughs> แต่ก็มีหนึ่งเป็นตัวการันตีครับ ถอดสองตัวก็ได้ตามนี้ครับ หนึ่งสาม หนึ่งสอง สามสอง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด เก้าแปด นะครับ ลองดู ก็เน้นตรงตัวครับ ตัวกลับก็เป็นตัวกันแล้วกันนะครับ หรือใครจะซื้อไปกลับก็ลองพิจารณาดูครับ ก็ยึดแนวทางเป็นหลักครับ คำนวณจากตัวเปิดครับ ไม่มีตัวเปิดก็ไม่สามารถให้ได้ครับ หรือบางขั้นก็จะจับเลขไหลเอานะครับ แต่เรายึดตัวเปิดมาคำนวณ วิ่งรูดครับ วันนี้ ให้ไปที่เก้ารองหนึ่งครับ เพราะว่าหนึ่งก็มีมาทั้งสองด้านครับ แต่ส่วนเก้านั้นเป็นหลักสิบนะครับ เราจะจับตัวรูดหลักสิบ ด้านลบนะครับ คำนวณฝั่งหนึ่งเก้าแปดเป็นด้านลบนะครับ หนึ่งสามสองเป็นด้านบวกนะครับ ตัวเลขที่เราจะจับวินในวันนี้ครับ ก็คือหนึ่งครับ สาม เก้า นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าสาม นะครับ ตามนี้ครับ ใครชอบวินก็วินนะครับ ใครชอบรูดก็รูด ตัวคำนวณยึดจากตัวเปิด ตารางหุ้นครับ ตารางหุ้นที่ ยี่สิบเก้า ครับ ฝากตารางหุ้นไว้ดูครับ เวลาตรงนี้ก็มีเวลาพอที่จะวิเคราะห์ตารางหุ้นนะครับ เพราะว่าต้องดู หุ้นว่าจะขึ้นไปขนาดไหนจะลงไปขนาดไหนนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ